หลุด
ให้ได้ตัวก่อนแล้วค่อยกดยก
อ่า ไม่ก็เบ็ดขาด กินข้างบนนะ หลุดเถอะ
ตาย
อืม
ไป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 
ปลามงเว้ย แหม โอ
โอ้้ก็ยังดี
สายแม่เลย
เออใหญ่กว่าของแม่อยู่ ระวังระวัง สะบัดนะประมงอ่ะเดี๋ยวจิกอ่ะ
มงขาวลูกมงขาวครับ
ใหญ่ขนาดนี้
อ่าลายลายผ่าตาตัวใหญ่มากครับเหมือนอ่าวไทยเลยนะครับ เออรอบนี้สองครับ
เพิ่งเคยเจอนี่แหละ
อ่าโอเค
สายเข้าหรือเปล่า
ปล่อยเบรกแบบฟ้าแบบเบรกหวานกลัวขาดไง
อ่า
สายมัน
อันนี้เพิ่มได้นิดนึงตอนแรกใช้ตัวนั้นอ่ะ อ่า
สายไม่ค่อยเข้าเท่าไหร่
เข้าเข้าอยู่
เข้าหรือเปล่าอุ้ย จับแล้ว จับแล้วไม่ติด
สอง
น่าจะ
สองตัว
เออ
ว่าอยู่
เอา
เอา
เอาเอาแล้วยาไม่ติด ว่าเบ็ดเขาเขาลงนี้ได้เลยเนี่ย จับไม่ติดเมื่อกี้มันเล็กเกิน
เปิดตีตะปูเดี๋ยวปลาแม่ไปฝั่งนั้นพันกันหมดแล้ว
เป็นก้อนเลยทีนี้ได้รอบเดียว
น่าเสีย
เอาแล้วเอาแล้วเอาแล้ว หลายรอบแล้ว
หายโลกแล้วเราไม่ได้แล้ว
หลายรอบแล้วเสียง
ตัวเองลืมเอง
มาแล้วครับมงขาวครับลูกมงครับ
มองเข้าไปตีเลยเนี่ยมั้งขาวสีนี่นะ
มามันตก
ปลาปลามันกินเบ็ดจิก อ่ะเปิดน้ำลอกมาก่อน
เปิดแล้ว อ๋อนี่เธอมันติดกับอะไรอยู่นี่
เออ นี่มันไปเกี่ยว
เออ เอา gripper มาถ่ายรูป
gripper เล็กกว่าไหนแล้วเมื่อกี้ เอานะบอกแล้วมันเป็นไปได้พี่
อย่างนี้ตลอด เวลามันกดปุ๊บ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 ก็คืออยู่เฉยๆพอมันผ่อนปุ๊บก็ไอ้นี่
ร้องร้องอย่างเดียวช่วยด้วยช่วยด้วย
ปลา เออทำได้อย่างเดียวก็คือร้องช่วยด้วย ใครมันจะไปช่วยนะ
ตกปลากลัวอะไรอ่ะ
อืมเดี๋ยว
ตบปลา ช่วยด้วยข้างนอก
คนไม่เคยได้ปลาใหญ่อะ
เดี๋ยวกี่รอบแล้วปลาใหญ่ ได้ตั้งหลายรอบแล้ว
เดี๋ยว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 นั่งครับ ตกใจ
ไหลหน้าเข้าไปปลาไปลงช่วยด้วยช่วยด้วย
โอ้
มันใหญ่จัง มันใหญ่จังเอาลงช่วยดูยูทูบอย่าไปลงนะช่วยด้วย
เที่ยงแล้วครับมาทานข้าวเที่ยง
ข้าวมันไก่
ปลาไม่กิน
คนกินปลาไม่กิน
ตั้งแต่เช้าแล้วได้ปลาไม่กี่ตัว
กระปุงกระปิ ปลามง
ปลาเล็กปลาน้อย ครับรอบเย็นนะครับวันนี้ไม่ประสบความสำเร็จ เดี๋ยวลองดูอีกทีครับถ้าไม่กินก็กลับแล้วนะครับเดี๋ยวลองดูกันครับ ดูผลงานรอบรอบนี้ลองดูครับ เหยื่อจิกแปดสิบกรัม
ตัวมันเล็กรุ่นนี้
อืม ลองดูครับเหยื่อจิกแปดสิบกรัม ปลา
ตัวมันเล็ก
ปลามงไซส์สาม
เลย มาไม่ระแวง
ปลามงไซส์สามยังกัดนะครับ
อืม ปลาไม่ระแวงค่ะเสือมันเล็ก
แปดสิบกรัมแต่ตัวมันอ้วน
อืม แต่ตัวอ้วนนะ
ลองลองดูอีกรอบครับ ลมลง
เดินลงไป
ทะเล แตกขาว
เรือไหลน็อตนึง
โอ้ ขึ้นจากยกขึ้นมาหน่อยเถอะ
แต่กินก็จะกินตรงนี้
เดี๋ยวมันจะทอดเพราะว่ามันข้ามเขาแต่เหยื่อไปอยู่หลังเขาอ่ะ เป็นมันคล้องอ่ะย้อนใหม่เอาขึ้นมาย้อนใหม่
อีกแล้ว
เอาแล้วครับ
กินที่เดิมจริงๆเนี่ย
เอาแล้วครับเอาแล้วครับได้แล้วครับอืม กินกินไข่
ปลาเก๋าไหมนี่ไม่เห็นดิ้นเลย
น่าจะปลาเก๋าไม่ดิ้นเลย
เออ
อืมโดนแล้วครับ
น่าจะปลาเก๋าตะกั่วแม่หรือเปล่า
ลอยขึ้นมาแล้วครับ
ถูกเล่นกันที่กัน
ลอยขึ้นมาแล้วครับ โอ้ปลาเก๋า
โอ้ เสาดอกเสาดอก
เก๋าดอก
โอ้
ดอกตัวเล็ก
ปลาเก๋าครับนอนอมเลย
โอ้โหกระดอกตัวเล็ก
มันติดข้างมา
เสาดอกตัวเล็ก
อ่า เก๋าดอกครับยังได้ครับ
ยัง
ดอกแดงครับโอ้ย ล็อกมันไปล็อกล็อกนี้ โอ้ขึ้นมาแล้วนะ โอ้
ปลาเสีย
ปลาเสียด ปลาเสียดครับขึ้นมาแล้วครับปลา
เลือดพล่านเหลาเดี๋ยว
หนึ่งเสียดไม่มีใส่ในถังเลย ขึ้นมาแล้ว คุณ
อ๋อ
เอ้ยเอาขึ้นมาขึ้นมา
ไซส์นี้แหละไซส์เดียวกันนี่แหละเอาแล้วเอาแล้ว
ครับ เป็นเป็นขนคันยกติดแล้วครับ ขนคันยกทำงานแล้ว ไม่ต้องใช้เหยื่อครับปลามง
โอเค
โอเค
รอบนี้
ปลามงครับ
หนักเลย รอบนี้หนัก
อยู่คอยก๊อตแล้ว
รอบนี้หนัก
โอ้ใช่กล้วยญี่ปุ่น
รอบนี้หนักวะเนาะ
ของก๊อตกระโดดอยู่เนาะ
มาข้างเลยวะทำไมหนัก
โอ้ ของก๊อตกระโดดอยู่เนาะตัวใหญ่อยู่
ทำไมมันหนักมาข้าง ข้าง
โดนแล้วครับขึ้นมาแล้วไซส์เดียวกันนะ
เอาเราก็ได้
มันเข้าไม่ได้หลุดไม่ติดติดของก๊อต นี่ใช้ได้ไซส์สวยไว้เที่ยวนี้ อืม
ถ้ามีลงมันกินแล้ว
อืม
ตัวนี้ตัวใหญ่
ตัวใหญ่โดนแล้วครับโดนแล้ว
ไม่ต้องเพิ่มไม่ต้องเพิ่ม
ไม่เพิ่มมาออก
โอ้เลือดดีครับ
ตัวใหญ่ครับตัวนี้
มง
ตัวใหญ่ครับโอ้
มงหรือเปล่า
แม่ไม่ต้องลง
โอ้สักทีก่อนเดี๋ยวหลุด <laughs> ลองขึ้นเถอะ สักทีก่อนเดี๋ยวหลุด แบบเองตัวนี้คมอยู่แล้ว
ไม่ร้อนมาก
โดนแล้วครับ น้ำตื้นตื้น น่าจะโดนพ่อมันขึ้นมาแล้วครับเที่ยวนี้ น่าจะโดนพ่อมันขึ้นมาแล้วตัวนี้
โดนเท่าไหร่
ขาวมาแล้วครับ
งง
ขาวมาแล้วครับ
งงแน่เลย
ขาวมาแล้วครับ ขาวมาแล้วครับท่านผู้ชม
งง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  งงปลา
มงขาวครับมงขาวติด
ปลา
ปลามงปลามง
งงเหรอ
โอ้
มงหรือปลาสาบ
ปลาเสียด้วยว่าวะดิ้นบาดหัวก๊อบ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 เลย ขึ้นมาแล้วขึ้นมาแล้ว เบตเตอร์เบตเตอร์
ไหนเบเตอร์
เล็กแรงยกขึ้นเลย
อ๋อเบเตอร์เหรอ
ปลาอะไรวะมงมง
ยก
โอ้ยกเอาเถอะ ยังมีเว้ย
นี่มันไม่กิน
เออ
เออเนี่ย
เออเออมันก็อยู่นะ
ไปนี่เลยเมื่อเช้าอ่ะเดี๋ยวมันเพิ่งกินก็ไม่รู้
เอาแล้ว
โอเคขึ้นมาแล้ว
เพิ่งกินเหรอนี่ แสดงว่ามันเพิ่งมานะ ยังมีอยู่ ใส่แค่นั้นเลย
อืม
ใส่เดียวกับมัน
เรือไหลน็อตนึง
โอ้ ขึ้นจากยกขึ้นมาหน่อยเถอะ
แต่กินก็จะแค่นี้
เดี๋ยวมันจะทอดเพราะว่ามันข้ามเขาแต่เหยื่อไปอยู่หลังเขาอ่ะ เป็นมันคล้องอ่ะย้อนใหม่เอาขึ้นมาย้อนใหม่
อีกแล้ว
เอาแล้วครับ
กินที่เดิมจริงๆเนี่ย
เอาแล้วครับเอาแล้วครับ ได้แล้วครับอืม กินกิน
ปลาเก๋าไหมนี่ไม่เห็นดิ้นเลย
น่าจะปลาเก๋าไม่ดิ้นเลย
เออ
อืมโดนแล้วครับ
น่าจะปลาเก๋าตะกั่วแม่หรือเปล่า
ลอยขึ้นมาแล้วครับ
เดี๋ยวแม่
ลอยขึ้นมาแล้วครับ โอ้ปลาเก๋า
เก๋าดอกเก๋าดอก
เก๋าดอก
โอ้ ปลาเก๋าครับนอนอมเลย
โอ้โหเก๋าดอกตัวเล็ก
มันติดข้างมา
เก๋าดอกตัวเล็ก
อ่า เก๋าดอกครับยังได้ครับ ดอกแดงครับโอ้ย ล็อกมันไปล็อกล็อกนี้ ครับรอบเย็นแล้วครับวันนี้ไม่ประสบความสำเร็จ เดี๋ยวลองดูอีกทีครับถ้าไม่กินก็กลับแล้วนะครับเดี๋ยวลองดูกันครับ ดูผลงานให้รอบรอบนี้ลองดูครับ ฝูงนี้ไม่หมดครับ ฝูงนี้ไม่หมด
เออ ลดลง
โอ้ตัวใหญ่ของก๊อต
เออ
ไม่ย้าย
อ๋อเหมือนกัน เหมือนกันครับไซส์นี้ ว่าจะกลับครับปลามันกิน ก็เลยอยู่ต่ออีกสักสองสามรอบ วันนี้แห้วมาทั้งวันครับได้มาหมายสุดท้ายเนี่ย หมายเด็ดครับหมายเด็ดร้อยหมายมันกินหมายเดียวตัวไม่ใหญ่ครับแต่สนุก อ่า มันก็ยังดีแต่ว่าที่ไม่ได้อะไรลูกปลาก็เอามันเลยครับจิกจิกไมโครจิก เดี๋ยวลองดูอีกครับว่ามันจะกินอีกไหมขึ้นไปอีกรอบครับ เริ่มจะ เริ่มจะมีการสีสัน มันเริ่มเถียงแล้วครับ โอเคครับ